ครับผมก็สวัสดีครับพบกับผมเบียร์นะครับผมนะจากร้าน Numusic นะครับก็วันนี้นะครับผมมีสินค้าแนะนำกันอีกแล้วนะครับผมนะ ก็สำหรับวันนี้ก็จะเป็น tuner นะครับผมนะ tuner ก็คืออุปกรณ์ตั้งสายนะครับผมนะ ก็เจ้าตัวนี้ก็สามารถใช้ตั้งกับเครื่องสายได้ก็คือจะมี กีตาร์โปร่งไฟฟ้ากีตาร์เบสนะครับผมเบส แล้วก็อูคูเลเล่หรือแบนโจก็สามารถตั้งได้เหมือนกันนะครับผม นี่เครื่องสายก็ใช้ได้หมดเลยนะครับผมนะไวโอลินก็ใช้ได้นะครับ ก็เจ้าตัวนี้ก็มีโหมดให้เลือกนะครับผมนะก็คือเราสามารถเลือกโหมดเพื่อจะตั้งสิ่งนั้นๆได้เลยนะครับผมนะโหมดไวโอลินก็เลือกไวโอลินกีตาร์ก็เลือกกีตาร์นะครับผมแล้วก็โหมด C ก็จะเป็น chromatic ก็คือถ้าลูกค้าแบบจำโน้ตได้ก็สามารถตั้งได้เลยนะครับผมนะก็ใช้งานง่ายนะครับผมนะตัวเครื่องเป็นสีดำนะครับผมนะมีปุ่มเดียวนะครับผมนะแล้วก็ใช้ถ่านเป็นถ่านแบบเหรียญแบบนี้เลยนะครับผมนะ ส่วนการใช้ใส่ถ่านก็ใส่ด้านหลังนี้ได้เลยนะครับผมนะนี่ นะก็เจ้าตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 350 บาทเท่านั้นนะครับผมนะถ้าไหนสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ หรือ inbox LINE add มาได้เลยนะครับผมนะก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับผมนะ Musedo T-26 นะครับผมนะโอเคนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่นะครับ